สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะไปกรุงเทพโรงแรมกรุงเทพกัน เก็บของกัน ไปกัน เราก็จะขี่ แล้วก็จะเดินไปที่ รถสถานีรถไฟใต้ดินนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเอารถก่อน ตอนนี้หิมะตกนะทุกคน อยู่ในช่วงคริสต์มาส เราจะไปโรงแรมกลางกรุงเทพ ซึ่งโรงแรมก็จะแต่งเป็นธีมคริสต์มาสนะทุกคน ไปขับรถไปกัน นี่ เราจะนั่งรถไฟไปที่กรุงเทพนะทุกคน อันนี้เราตัดคลิปไม่ค่อยเป็นหน่อยนะ ไปขึ้นรถ ปุ่ม ไปรับก่อนสักแป๊บนึงก็น่าจะดี ถึงแล้ว ไปกัน ถึงแล้วทุกคน ไปกัน เดี๋ยวเราโทรเรียกรถโรงแรมก่อนนะทุกคน โทรเรียกรถโรงแรมก่อนแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะ ขอรถโรงแรมหน่อยค่ะ รถโรงแรม อันนี้ใช่รถโรงแรมไหมคะ อันนี้ไงทุกคน รถโรงแรมมาแล้ว ขึ้นรถโรงแรมกัน อันนี้ครีมเป็นเจ้าของโรงแรมนะคะ ไปเขาจะพาเราขับรถไปที่โรงแรมนะคะ แต่กี้นี้ใครกระโดดผ่านไปก็ไม่รู้ <laughs> น้องเราเอง ไปขับรถจะถึงแล้วทุกคน ไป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 ขับรถไปขับรถไป เย้ถึงโรงแรมแล้ว โรงแรมกลางกรุงเทพ นี่ก็มีพนักงานยินดีต้อนรับเลย ไปเข้าโรงแรมกัน เดี๋ยวเราพาไปทัวร์โรงแรมนะทุกคน เดี๋ยวขอคุยกับพี่พนักงานก่อน เดี๋ยวขอคุยกับห้องนี้ก็เป็นห้องว่างนะทุกคน เป็นห้องว่าง แต่ไปอันนี้ไม่ว่างนะทุกคน อันนี้ไม่ว่างมีคนเช่าแล้ว อันนี้ว่างนะ ไป อันนี้พนักงานโรงแรมก็มาต้อนรับเรานะ เดี๋ยวเราคุยกับครีมเจ้าของโรงแรมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาไปดูห้องหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ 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 แล้วเราก็จะพิมพ์สวัสดีเขาไปนะคะ สวัสดีค่ะ พาไปดูห้องหน่อยได้ไหมคะ พาไปดูห้องหน่อยค่ะ ได้ค่ะพี่เขาบอกแล้วว่าได้ค่ะ ไปกัน ไปกันเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูนะทุกคน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดู ไปได้หรือยังคะ อยากไปแล้ว อยากไปดูแล้ว นี่ฮะ โอ้ย ไปกัน ไปดูห้องกัน โอเคเขาบอก ไปกัน แต่อันนี้ห้องว่างนะ ข้างในก็จะเป็นห้องประมาณนี้ มีตู้ปลาด้วย แล้วก็มีเตียง2ชั้นนะทุกคน มีโซนให้เล่นของเล่นด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนก่อนก็ได้ ไปดูห้องข้างบนก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่อไปกันนะทุกคน ไป ขึ้นไปดูข้างบนกัน ไปขึ้นไปดูข้างบนกัน ให้พี่เขาพาไปตามทุกคน อันนี้ห้องไม่ว่าง อันนี้ห้องว่างนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ห้องว่างก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นห้อง VIP หน่อยนะคะ มีตู้เซฟอยู่ข้างในด้วย เอาไว้เก็บของนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวเราบอกพี่พนักงานก่อนก็ได้ค่ะว่า เอาห้องข้างล่างค่ะ พี่ค่ะ เอาห้องข้างล่างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราคุยกับพี่พนักงานแป๊บนึงค่ะ เอ้ย พี่เจ้าของนี่นะ แต่ ห้องข้างล่าง นี่ห้องข้างล่างเราชอบมากเลยนะ เพราะว่าเป็นแบบ ห้องที่แบบเราชอบมาก นี่ อันนี้เป็นห้องของเรานะคะ แต่เราเก็บของก่อน โอเคขอบคุณพี่พนักงานมากเลยค่ะ ได้ขึ้นไปกัน ขึ้นเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวหิวข้าวมากเลยอะ ไปกินข้าวดีไหม ว่าแต่ อะไรนะตกแต่งห้องได้นะคะ โอเคค่ะ แต่ไม่อยากตกแต่งเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วนะคะ เย้ ว้าว อันนี้ห้องสวยมากเลยนะคะ เราชอบที่ตรงมันมีตู้ปลานะคะ โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ไปถามพี่พนักงานก่อนว่าไปกินข้าวข้างนอกได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกินข้าวข้างนอกกันทุกคน เอ๊ะว่าแต่อยากกินอะไรดี กินไอศครีมดีกว่า ว่าแต่เอารถไปดีกว่า จะเดินให้เมื่อยทำไม รถอันนี้รถจักรยานของโรงแรมนะคะทุกคน ไปขับรถไปซื้อไอศครีมกัน จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ไปทุกคนเราเห็นมีบ้านไฟไหม้ด้วย ปุ๊บจุบชุบจุบชุบจะถึงแล้วจะถึงแล้วเราแป๊บนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพุ่งเข้าร้านพุ่งเข้าร้านไอศครีมเลยพุ่งไปเลย ซื้อไอศครีมเราอยากได้ไอศครีมที่มี sprinkle อันนั้นอ่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรหนูไม่รู้อะ กินกัน ยำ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  ยำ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 อร่อยมากเลยทุกคน ไปเดินเล่นซะหน่อย เอ๊ะไปเล่นชิงช้าดีกว่า วิ่งไปเล่นชิงช้ากันทุกคนเราอยากเล่นชิงช้า เราอยู่แค่วันเดียวนะทุกคนอยู่แค่วันเดียวไม่ได้นอนค้างคืน เราแค่มาอยู่เล่นๆพาทัวร์โรงแรมเฉยๆโอ้ยอย่างสนุกมากเลยเจ้าของโรงแรมก็เป็นบริการเราดีมากเลยนะทุกคน ไปไหนต่อดี กลับดีไหม กลับ โอ้ยจะเดินเข้าอยู่แล้วนะจะเดินเข้าโรงตำรวจ จะเดินทำไม ไปเข้าโรงแรมกันเอารถดีกว่า ไปเข้าโรงแรม ไปแล้วเข้าโรงแรม คุณเจ้าของน่าจะตามทันนะ คุณครีมน่าจะตามทันนะคะ โอเคเราจะถึงแล้วเย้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  <laughs> ไอ้มีบ้านมาสร้างข้างเราด้วย ไปเลยหรอไป เข้าที่พักกัน โอ้ย เข้าห้องดีไหมเนี่ย โอ้ยมีลูกค้าอยู่ในห้องด้วยไปดูทีวีดีกว่า ดูทีวีแล้ว เดี๋ยวเขาจะเปิดทีวีเดี๋ยวเราเปิดทีวีเองดีกว่า เฮ้ยดูทีวีดีกว่าดูอะไรดีนะ ดูละครก็ได้ โอ้เปิดแล้วเปิดได้แล้ว ดูละครโอ้ยน้องกระต่ายน่ารักโอ้ยอันนี้ยกน้ำเบลไม่เอาอ่ะไม่ชอบ โอ้ยโอ้ยแต่กินนี้เรื่องอะไรอ่ะเรื่องสคูลเหรอโอ้ยอยากดูจังเลยดูดีกว่า เฮ้ยง่วงจังเลยง่วงจังเลย โอ้ยง่วงจังเลย โอ้ยยำยำยำ ยำยำ ยำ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  โอ้ยง่วง ง่วง ว่าแต่ ได้เวลานอนกลางวันแล้วนี่นะ ไปนอนกลางวันดีกว่า นอนกลางวัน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  นอนกลางวันก็นอนกลางวันอุ้ยอุ้ย อู้ สวยจุงเลย บรรยากาศในห้องก็สวย เอ้ย ลุกขึ้นเดี๋ยวพาไปทัวร์นอกบ้าน เดี๋ยวพาไปทัวร์นอกบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทัวร์นอกบ้านนะ แล้วเราขอไปทัวร์นอกบ้านนะคะ รบกวนเปิดประตูให้ด้วยนะ โอเค เอ้ยกินของในตู้เย็นดีก่อนดีกว่า กินวาฟเฟิล ยำยำยำ ยำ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  ยำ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 ปิดตู้เย็นแล้ว ไม่เกี่ยวละ อันนี้เป็น เดี๋ยวล้างมือก่อน ล้างมือก่อนดีกว่า ล้างมือจะได้สะอาดสะอาด ทุกคน เราแต่งตัวสวยไหมถ้าเราแต่งตัวธีมคริสต์มาสสวยให้พิมพ์ว่าสวย เดี๋ยวพาไปทัวร์ หลังบ้าน เดี๋ยวไปทัวร์หลังบ้านกันนะทุกคน ไปทัวร์หลังบ้านกัน เอ้ย รบกวนเปิดประตูให้หน่อยค่ะเปิดประตูให้หน่อยนะ คุณเจ้าของคะคุณครีมคะเปิดประตูให้หน่อยค่ะ เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะเปิดหรือยังอ๋อเปิดแล้ว นี่ทุกคนมีบ่อออนเซ็นด้วย มีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็อุ้ยไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำออนเซ็นดีกว่า นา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 ว่าแต่เขาก็ตกแต่งโรงแรมสวยเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเปลี่ยนชุดเล่นน้ำ นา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  เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะอย่าบูลลี่นะคะเรื่องอัดคลิปนะ มีใส่เสื้ออันนี้กางเกงใส่อันนี้ ไปแล้วไปเล่นน้ำก่อนละ เล่นแช่ออนเซ็นก่อนไปแช่ออนเซ็นไปแช่ออนเซ็น เดินไปก่อน แช่ออนเซ็นโอเคเดี๋ยวเปิดออนเซ็นก่อน เอาเปลี่ยน ตรงสีตรงไหน อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วนี่เดี๋ยวเปิดออนเซ็นก่อน เดี๋ยวเปิดโอเคเปิดได้แล้วต่อไปเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีม่วงสีม่วง นา นานานา แช่ออนเซ็นสบายจุงเบย สบายมากเลย โอ้ไม่อยากแช่ละ ไม่อยากแช่ละ เอ้ยไปปิดออนเซ็นก่อนดีกว่า เฮ้ย อุ้ย ไปแล้ว เปิดประตูให้หน่อยค่ะ เปิดประตูให้หน่อยว่ามีคนไปบอกเจ้า คุณครีมแล้วว่า ให้เปิดประตูให้หน่อย นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่เข้าไปกัน อะไรอะเรามีพนักงานนะคะ เรามีแต่พนักงาน โอเคเขาคุยอะไรกันก็ไม่เป็นไรหรอกโอเค เปลี่ยนชุดดีกว่า เปลี่ยนชุดละ ใส่ชุดเดิมดีกว่า ว่าแต่นี่ก็ 10 โมงเย็นแล้ว ไปไหนต่อดี ขึ้นไปพาทัวร์ข้างบนดีกว่า ห้องนี้เป็นห้องไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ห้องไม่ว่างก็จะเป็นเตียง2ชั้นแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ห้องว่าง อันนี้เป็นห้อง VIP เดี๋ยวพาไปดูห้อง ไม่ว่างนะคะว่าใครเป็นเจ้าของ คนนี้ค่ะคนนี้เขาเป็นคน เช่าห้อง นั้นนะคะ ห้องที่มันเขียนว่าไม่ว่าง ตรงนี้ก็จะมีอ๋อ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ